อันนี้ค่าจอดรถเท่าไหร่10 บาท ใช่ไหม
จ้ะ จอดตรงไหนเนี่ย
มันก็มีแค่ตรงนี้แหละกา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เกดชวนลิลลี่มาเดินตลาดน้ำพุค่ะ
ไปซื้อของกินกัน
เมื่อกี้เราจอดรถตรงนี้ คันละ10 บาท เราดูตลาดน้ำพุเขาทำใหม่ เขาก็จัดระเบียบสังคม เราเดินทีละแถวว่าเราอยากกินอะไร ลิลลี่แกอยากกินอะไรอ่ะ อุ้ยผัดไทย มีปลา เฮ้ยแถวนี้หมดละเราไปทางไหนอ่ะ ทางโน้นเหรอ หมาล่าเหรออุ้ยหมาล่าคนเยอะอะอร่อยป่ะไม่รู้เนาะอยากลองชิมไหม
มาละ เดี๋ยว
คนยืนรอเต็มเลยฮัลโหล
เอาไหมล่ะ
มีเด็กฮัลโหลเมื่อกี้ นี่ NP พิซซ่า ขนมเค้กเหรอ กินอะไรดีนะ ยำแหนม แกชอบกินยำแหนมป่ะ
ไม่ไม่
มียำขนมจีนด้วยนะ
ไม่ชอบมันเปรี้ยวอ่ะ
อ้าวฉันชอบ อ้าว
มันเปรี้ยวเปรี้ยว
ตอนนั้นที่มาติ่มซำอยู่ตรงกลางโน้นน่ะเขาย้ายไปเรื่อยๆใช่ไหม
ตอนนี้ ใช่เขาจับฉลาก
เขาต้องมาจับฉลากทุกวันใช่ไหม
ใช่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามจับฉลากกัน
อ๋อ โอ้ยบ่ายสองบ่ายสามร้อนตายเลยเนาะแต่เขาก็อดทนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยอุดหนุนเขานะ อ๋อเราลืมดูข้างขวาเลย นี่ตลาดเขาทำใหม่ค่ะ สะอาดสะอาดสะอาด <coughs> ขอไอทีหนึ่ง ยำ อันนี้ ทะเลดอง นี่คือโค้กวุ้น นี่ยำมาม่ายำข้าวโพด จับจับนี่คือก๋วยจับน้ำข้น
ขนม เต่า
อันนี้เขาเรียกว่าขนมไข่เต่า แกรู้จักไหม
ไม่จ่าย
เอาเหรอไม่อ่ะมันต่อกับโทรศัพท์มันไม่ได้ต่อกับกล้องนะ
อ๋อเหรอ
<laughs>
อาสา <laughs> ไม่บอกแต่ก็เสียบไปงั้นแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไง
ไม่เป็นไรจะฟังแล้วนะ
เออไก่ตุ๊ก ไก่ตุ๊ก
การแชร์
ไก่ตุ๊กแก เหรอ
อ๋อไม่ใช่อันนี้นี่
ข้าวโพดคลุกเนยนี่ไม่ใช่ร้านคนหล่อของแกใช่ไหม หมูพวง
มูซาไดกล็อก
มีพ่อค้าเรียกเฉาก๊วยด้วยอ่ะ หาอะไรได้ยังเนี่ย หมูย่างน้ำตก นี่
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะนะ
ตอกบกกี อาหารเกาหลี ที่เราเคยไปกินหน้าบิ๊กซีไง แต่เขาเลิกทำแล้ว
อยากกินที่หน้าบิ๊กซีอ่ะ
เขาหมดสัญญา
แมนลอยอ่ะ
อร่อยมากเลยเนาะที่หน้าบิ๊กซีอ่ะ
ใช่
เขาไม่น่าเลิกทำเลย อันนี้แกชอบกินเปล่า
อืมไม่ชอบ
มันเป็นทอดมันแล้วก็มีผักด้วย อยากกินร้านนี้
ซื้อไหมล่ะ
อร่อยไหม แน่ใจนะ
โอ้ยอร่อยแน่นอนค่ะมั่นใจได้
ไอ้ อุ้ยแก เดี๋ยวนะ คนขายหล่อขนาดเนี้ยใช่ไหม
ใช่
แกก็เลยคิดว่าอร่อยใช่ไหม
ถูกต้อง
โอ้ยอยากกินอะไรอ่ะ
เอารวมกันสามอย่างได้นะ
ฮะ
รวมกันสามอย่างได้นะเอาอะไร
ได้สองอย่าง สองอย่างนี้เท่าไหร่100เหรอ เอาสามอย่าง150ได้ไหม โอ้ยอยากกินน่ะ เอาอันนี้ อันนี้ แล้วอีกอันหนึ่งเอาไหน
เขาอยาก
ปลาหมึกไหม อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้ค่ะ นี่
อันนี้อันนี้
คือหนึ่งสอง
ยังไงบอก
สาม สามอย่าง150เขาบอกว่าสองอย่างร้อยเราต่อเขาสามอย่าง150เขาก็โอเค อุ้ยร้านนั้นน่ะ คนล้อมไว้หมดเลยอะเขาขายอะไรอะ คนเยอะมาก เราก็ ไปต่อ แกลิลลี่
อ่า
ความฝันของฉันคือการได้มาปูเสื่อนั่งกินแบบนี้
ก็คือ
แต่ว่าฉันน่ะชวนคนล้านคนแล้วไม่มีใครมากับฉันเลยสักคน
เธออยากมาเหมือนกัน
ชวนเป็นล้านคนเลยนะ เฮ้ยแกอยากมาเหรอ
นางไหมล่ะ
เดี๋ยววันไหนเรามานั่งกัน
ได้เลยค่ะ ชวนเพื่อนๆมาสักสองสามคนแล้วก็มานั่งกินกันอยู่ตรงเนี้ย
มาสัก
ซื้อ
300คน
เอาได้เลยค่ะเมากันเลย
อ๋อนี่ไง ร้านนี้เมื่อกี้นะ คนล้อมเลยอ่ะเขาขายไก่ที่ไก่อย่าบังร้านสิ นี่ไก่ไม่มีกระดูกเมื่อกี้คนล้อมเลยอ่ะ ลูกชิ้นปั้นสด เขาปั้นที่นี่เลยเหรอ หมาล่า เฮ้ยจะว่าไปก็อยากกินนะ
โอ้คุณเกดเขาอยากกินขนมไทยอ่ะ
ขนมไทย แอบดูซิว่าขนมไทยจริงไหม อ๋อขนมไทยจริงๆด้วย
อยากกินรวมอ่ะ อันนี้มาป้อมหมาน
35មួយ
ถ้ากล่องละ35 บาท
กล่องละ35 บาทโอเค
เอาอันนี้ไหมล่ะ
ไม่ฉันอยากกินอันนี้
ที่เขา อันนี้เหรอ
ทาโก้
อันนี้ก็อร่อย
ไม่เอาไม่กินหวานขนาดนั้น ตกลงค่ะเก็บเอาอันนี้แล้วลิลลี่ก็เอาอันนั้น
ฝอยทอง
น้ำปั่น ร้านข้าวแกงกาก้า ข้าวแกงกา กาก้าขายอะไรบ้างแอบดูก่อน ขนมจีบ มีอะไรกินนะฝั่งโน้นนะคะร้านย่างเนยนั่นน่ะ คนเต็มทุกวันเลยค่ะ แล้วเขาอยากยังเม้นมาบอกเกดเองนะว่าช่วยไปรีวิวร้านเขาหน่อยได้ไหมอุ้ยยังต้องรีวิวอีกแล้วคนเต็มขนาดนั้นอ่ะ
คุณเกดอยากกินตั๊กแตนทอดไหม
ปลากระแตนทอด แกฉันกินแล้วฉันคันหู
โอเคเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ
ฉันกินแล้วฉันคันหูมันแพ้ฉันต้องกินยาแก้แพ้ ตั๊กแตน
โอ้ไม่เอา
เขาขายยังไงเขาห้ามถ่ายรูปหรือเปล่า
แล้วแต่ ถ่ายได้
เพราะว่าตอนที่เราไปพนมเปญอ่ะ เราอ่ะไปซื้อของทอดแล้วเขาอ่ะโมโหด้วยนะเราซื้อตั้งหลายร้อยแล้วเราก็ถ่ายหน้าร้านเขาเขาโมโหมากเลยอ่ะ
อันนั้นพนมเปญแต่นี่ปอยเปต
ร้านซูชินะใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแสดงว่าคนที่นี่ชอบกินซูชิค่ะ เหมือนร้านผลไม้ปั่นอ่ะก็เป็นร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ อยากกินลูกชิ้นเคยซื้อกินแล้ว ร้านนี้แหละ เล่ๆอยากซื้อลูกชิ้น
อยากกินเหรอ
อยากกินสองไม้เมื่อคืนนี้อร่อยดีอ่ะ
ที่ไหน
เมื่อคืนนี้ที่เรากินกันที่ปลาหมึกย่างเตาถ่านที่ตลาดนีออนอร่อยอร่อยลูกชิ้นตลาดน้ำพุ อยากกิน
หิวมาก
มันคืออะไร
ลูกชิ้นแล้วก็เหมือนหนังเหมือนไก่อ่ะแล้วก็ใส่วุ้นเส้นอ่ะ
เออ เออกินไปเถอะ เราก็เดินมาครึ่งตลาดแล้ว ได้ของกินหลายอย่างแล้ว ตอนแรกว่าจะไปกินหมูกระทะแต่อาจจะไปไม่ถึงร้านหมูกระทะแล้วแหละ มะม่วงน้ำปลาหวาน วิคนขายเขาบรรจงหั่นมากเลยอ่ะ นกกระทาหมุน ลิลลี่อยากกินเปล่า
ไม่ค่ะเหมือนลูกไก่
อร่อยดีฉันชอบกินฉันชอบกินมากเลยอร่อยดี
ไม่ชอบ มันเหมือนลูกไก่ ยังปฏิเสธ
อันนี้คือ ยำหอย ยำหอยนางรม เมี่ยงปลา พลาดไม่ได้เลยกับร้านผลไม้แต่ว่าตั้งแต่เราเดินเข้ามายังไม่เห็นร้านนนไงร้านผลไม้ เกดอยากกินผลไม้แล้วเขาก็จะขายผลไม้อันละ
อ๋อเหรอ ฮัลโหลสวัสดีครับเกาลัดไหมครับ
อันละ อ๋อเกาลัดเหรอ
เกาลัดร้อนๆครับผม
เกาลัดร้อนๆ อ๋อนี่ไงเจลีหมูย่างเคยมีคนเม้นมาถามว่าเกดเคยถ่ายคลิปลงในเพจแล้วมีคนเม้นมาถามว่าที่ตลาดน้ำพุมีร้านขายหมูย่างแบบนี้ด้วยเหรอมีค่ะมีจริงๆนี่ไง ร้านเจลีหมูย่าง ร้านนี้ขายอะไรปลาแกะ ที่ไทยก็ฮิตที่นี่ก็ฮิตฮะ
คุณเกศ โอ้อยากซื้อผลไม้
อยากกินผลไม้
นี่ตรงนี้อร่อย
เฮ้ยเดี๋ยว ฉันขออนุญาตหันกล้องไปหาเขาหน่อยได้ไหม ไหน
นี่ไงอร่อย
ผลไม้ อยากกินลูกพลับด้วย อะ
ร้านที่เราซื้อประจำ
ร้านไหน
ก็เนี่ย
ร้านนี้ มีสละไหมมีลูกพลับป่ะ
ครับหรอ
อุ๊ย อะไรเนี่ย หอยนางรม แห่งเกียร์ทะเลถัง มีหอยนางรมด้วย อุ้ยอยากลองกินส้มตำอ่ะ วันนั้นเกดกับพี่ตุ๊กตาเดินมาประมาณตีหนึ่ง แล้วก็มาซื้อ ผลไม้ดองร้านนี้ อันนี้อะไรอ่ะ มะขามเหรอโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ต้องกินแล้วแหละ
เอาไหมล่ะ
เอาเนื่องจากว่าออกมาจากห้องแล้วก็ลืมดูว่า
โย
SD card มันมีแค่8 นาทีแล้วตอนนี้ SD card ก็เต็มเรียบร้อยแล้ว ยังไปยังไม่หมดตลาดเลย
อ้าว สละเอาน้ำจิ้มอะไรอันนี้ใช่ไหม
ฮะ
ไปเกลือ เอาอันนี้เอาอันนี้
อันนี้
เอาสั่งแหละ
ตอนนี้ก็ซื้อผลไม้ร้านนี้ หลายอย่างอยากกิน ตอนนี้เกดก็ใช้ iPhone นะคะโทรศัพท์มือถืออะถ่ายเพราะว่า SD card ของกล้องอะ <laughs> มันหมดแล้ว นี่ไงข้าว ปลาแกะ ตกลงปลาหรือแกะ แล้วก็จริงๆอ่ะก็จะหมดแล้วแหละเหลืออีก2ล็อกเหลือล็อกนี้กับล็อกโน้น เราก็ ไปไม่ถึงร้านหมูกระทะแล้วเพราะว่าเราซื้อของเยอะแล้ว
ว่า
ตอนนี้ลิลลี่ก็ชวนเกดมานั่งเสื่อ มันเป็นความคิดที่แบบอยากนั่งนานแล้ว ถ้าจะให้ดีต้องมี ไข่ตัว ตอนนี้ก็ไปหาซื้อน้ำก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปเช่าเสื่อ ซื้อน้ำ กินโค้กแล้วกัน
ในที่สุดเราก็ได้ที่นั่งแล้วเนี่ย เรามานั่งที่เนี่ย
เรานั่งตรงนี้ นี่เป็นเสื่อของเรา ค่าเช่าเท่าไหร่กันรู้ยัง
ยังไม่รู้เลยว่านั่งก่อน
ในที่สุดความฝันก็เป็นจริงค่ะ ได้มานั่งกินกับลิลลี่ วันนี้มีความสุขมากเลยเนาะลิลลี่ มีความสุขมาก
มีความสุขมาก วันนี้ถึงแม้ไม่สบายแต่ว่าเราดีใจ
วันนี้เกดก็ไม่สบายแล้ว เกดมานั่งตรงนี้รู้สึกมีความสุขแล้วก็คือ หายแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มีความสุขจังเลยที่ตลาดน้ำพุ นี่ อร่อยมากเลย บรรยากาศก็ดี อาหารก็อร่อย มีความสุข